อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokémon Rumble U นะครับผมบนเครื่อง Wii U นะครับอยู่กับผมนาย notynote ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านไปสองด่านแล้วนะ ตอนนี้มีให้เลือกสองอันครับ ก็คือ Adventure Area กับ Wonder Area แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไป Adventure Area ก่อนละกันนะครับ <sighs> ก็รัวๆนะฮะช่วงนี้ เออ Sweet Light and Fluffy นะฮะตัวนี้เป็นตัวธาตุหญ้านะ เออผมกำลังสงสัยว่ามันจะไอ้นี่กันได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 อ๋อจอยจอย จะไอ้นี่กันได้เฮ้ยตัวอะไรวะ Electric ครับ เออปลาไหล จำชื่อมันไม่ได้ธาตุหญ้านะฮะ อันนี้พลังมันเรียงยังไงวะเรียงจากห่วยสุดมาดีสุดมั้งใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ อ่าไม่เป็นไรครับตรงนี้ถ้าธาตุหญ้าเราต้องเอาธาตุไฟไปสู้ครับผมว่าอาวุธปิกไปสู้ดีกว่า นะ อ๋ออันนี้เราเลือกให้เขาได้ด้วยเอาเลยเลือกเองเลยแรนดอมมาเลยนะฮะอย่าไปกลัว นะ เฮ้อ อ่ามาครับ ก็ยังเดินทางกันอยู่นะฮะปึ๊บปึ๊บธาตุไฟนี่ไงนี่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ผมมีมีทัชไอ้สีทองทองนี่เป็นทัชนะครับก็คือผมต้องเอ่อ กดตรง gamepad ของเขานะฮะ gamepad ก็คือเหมือนกับเหมือนเหมือน iPad แหละแต่ไว้เล่นกับเครื่อง Wii U เท่านั้นนะครับผม เออเก็บไปสองอันด้วย นี่ Super Effectiveness ครับ ธาตุไฟครับผมเชื่ออุ้ยมันมีไฟฟ้าด้วย เออ เดี๋ยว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 อู้อู้อู้ติด slow ฮะ เออเผาเผาก่อนเผาก่อนเผาเผาเรียบร้อยฮะอุ้ยสีทองเยี่ยมนะฮะ วิว รู้สึกบอสจะมาแล้วหรือเปล่ามาเร็วเหลือเกินนะฮะอู้นี่เป็นธาตุบินครับไม่ใช่ธาตุไอ้ย่าครับ ใช่ไหมเป็นธาตุบินดูผิด บินกับอะไรทุกอย่างอ่ะผมไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็สู้ได้ เฮ้ยเชิบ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  เออ เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะตรงนี้ ตรงนี้มีมีบอลอยู่ไปเก็บก่อนโลภโลภ เออเคลียร์เคลียร์เคลียร์เออ combo combo ยังไงล่ะเอ้ยตัวพีนั่นอะไรอ่ะ เอาอะไรมาได้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าน่าจะเคลียร์ได้ครับไม่ยากครับสบายตัวเลยฮะ โอ้ยโชคดีเพื่อนเราเอาไฟฟ้ามาครับไฟฟ้ามันได้เปรียบธาตุบินอยู่แล้วฮะ ชึบเรียบร้อยเคลียร์ครับ Sweet Light and Suffy นะครับ Suffy Pick up fight Don't destroy any rocket อ้าวพลาดครับ ไม่เป็นไรฮะ เออ ชึบได้ฮะเก็บเหรียญ ไม่เป็นไรฮะเราถือว่า point เรายังเยอะกว่าอยู่นะครับผมอีอี ไหนได้ตัวอะไรบ้าง โอ้ยตัวตัวเปลี่ยนตามอากาศครับแล้วก็ได้ดีมาด้วย ไอเขาเรียกชื่อตัวอะไรนะไอตัวเนี้ยไอตัวทัดยาเนี่ย รัวๆนะฮะรัวๆ บินมังกรใช่ไหมตัวเมื่อกี้ อุ้ยกาวดอนว่ะ อ๋ออันนี้คือมันต้องเล่นซ้ำครับเล่นซ้ำเพื่อจะเก็บตัวที่เหลือเพราะอันนี้มันจะได้ตัวเยอะมากเห็นไหมถ้าเราเล่นซ้ำเล่นซ้ำมันจะได้ตัวที่เหลือเยอะฮะ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาเล่นซ้ำเองทีหลังครับ อุ้ยแล้วอุ้ยพอยโคตรเยอะฮะแต่ที่เรากำลังไปเจอนั่นธาตุไฟนั่นน่ะ จะเอาหญ้าหญ้ากับบินไปมันตลกแล้ว นี่ไซคิก เอาอันนี้ไปดีปะวะ เอานี่ไปดีกว่าครับ กาวกันกาวดอนดินเหรอ กาวดอนดินเหรอไม่ใช่ไฟเหรอ ผมจำได้ธาตุไฟไม่ใช่เหรอดินเหรอ อ้าวฉันพลาดแล้วไม่เป็นไรครับเพื่อนเราเอามา <laughs> เอ้ยอันนี้มีไฟ ผมก็เล่นไลฟ์นะครับเหมือนเดิมนะฮะแทบทุกคลิปนะผมจะเล่นไลฟ์แล้วถ่ายย้อนหลังนะครับให้ดูกัน จะได้มีคลิปดูกันทุกวันนะฮะสบายๆไปนะเผื่อวันไหนผมไม่อยู่ไม่ว่างอะไรเงี้ยก็มีคลิปดูกันอยู่อะไรเงี้ยฮะ ชึบแคปซูล เออสบายละสบายละ ชึบ เขินเลยฮะแต่ขอกาวดอนละกันน่ะแหม เล่นแล้ว ชึบชึบเคลียร์ครับ ยังยังไม่ต้องทัด <laughs> ไอตัวพึ่งฮะ เป็นรวงพึ่งเลยนะมาง่ายดี เฮ้ยได้ตัวพึ่งแล้ว นี่นิโดคิงใช่ไหมนิโดคิงผมตีไม่เข้าเลย มาแล้วครับอุ้ยเลือดเหนือน้อยว่ะ มาแล้วเกาดอนครับ อัดบาสใส่ครับ เอ้ยแลคดี้แลคดี้กำลังต้องการเลย หมดฮะ แล้วไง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 เออตายครับ เป็นดินแล้วกลัวไฟฟ้ามา เฮ้ยโอ้ไม่ไม่ให้เหรียญด้วยอ่ะแย่มากครับไม่ได้นะฮะ Unexpected Land ครับ เออคอมโบหม้อ กำ ต้องให้ใช้โปเกมอนธาตุเออไอ้นี่ต่ำครับ พลังต่ำ นี่ก็ซัดมาเลย ไม่เป็นไร นี่ยังพอยต์นำอยู่ครับ ชึบชึบชึบเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไดโน่ คอมบี ได้ตัวจากฟัตซิลมาด้วยนะฮะใช้ได้อยู่นะฮะ เออ ด่านสุดท้ายของ part นี้ครับ Grab and Go ครับ Grab and Go โหอันนี้ยังเหลือเยอะเลยอ่ะยี่สิบแปดตัวนะฮะอันนี้เอาได้ Groudon แล้วเหรอเราได้แล้วเหรอ ยังไม่ได้อ๋อที่ดำๆคือเรายังไม่ได้ แต่ที่ดำเลยคือเรายังไม่เจอ โอเค get ละแสดงว่าต้องเล่นหลายครั้งถึงจะเจอหมดนะฮะ เออ นี่ครับ Grab and Go ครับ จะเจอธาตุอะไรวะเดี๋ยวขอขอดูอีกทีฮะ ธาตุดินยะดินหญ้าใช่ป่ะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด Toxic ดีป่ะ เอาหญ้าชนเลย ไม่น่า work Toxic ไปแล้วกัน มีท่า Ember ฮะน่ารักมาก ฟุ้งฟิงมุงมิงมากนะ โอ้สบายตัวเลยฮะ เบอร์ effective ไปครับแหมเก็บฮะสบายเลยฮะ ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนเออฮิวให้ด้วย เฮ้ยนี่มันชื่ออะไรนะไอ้พาลาสป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ชื่อมันจะคล้ายๆกับลาปาสแต่มันไม่ใช่ลาปาสมันคือพาลาส เออ มาละมาทั้งล่างหนึ่งทั้งล่างสองเลยครับเจอกันนะครอบครัวเลยทีเดียว โอ้ยตัวนี้ชอบ เอาเว้ย มันเหมือนมัน stun ผมอยู่ป่ะอ้าวตายเลยฮะ continue ไหม continue ดิอย่าไปกลัวครับ เออฟื้นกลับมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเดินเองวะ อ๋อผมไม่ใช่ตัวนั้นผมตัวนี้โอ้โหผมก็ไม่นึกว่าผมเป็นวูปิกครับ ชิบหายกูชีวิตกู มองผิดแม้กระทั่ง อย่าอย่าทำคอย ขอขอฮิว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  กูไม่ได้ไม่ได้ใหม่แล้วแหละ <laughs> นี่ขนาดซื้อมาแล้วเนี่ย ผมดูผิดตัวผมนึกว่าผมเป็นวูปิก ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสอย่างน้อยได้ตัวครับ เออ เมดิทายนะฮะ ตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน เออ เอาอะเชิบสามร้อยหกสิบบวกอยู่ เอ่อ ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ละกัน เออ มา วัดกันฮะ กำไม่ ไม่ได้เอาธาตุไฟมาเลย ไม่อย่าชน ชนเลย ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก เอช พี ดง เอช พี เดนอะไร ฮะ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง คนหมดอ่ะ เอ้ย ไม่กลัวเว้ย เฮ้ย เชิบมา มาต่อย ต่อยดิ ต่อยแน่นอน ต่อยแน่นอน เอ้ย Invisible ไม่กลัว ตอนนี้เป็นอมตะนะฮะ ชึบ ทำลายล็อกเก็ตก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันเยอะ ชึบ เฮ้ย ได้แคปซูลทอง ต้องรีบเคลียร์ เพื่อนมันเยอะเหลือเกิน เอ้ย โอ้โห มึงมา มึงมาบ่อยไปนะ มาบ่อยไปนะ เอ้ย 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 เคลียร์ เคลียร์ก่อน อุ้ย อุ้ย เยอะ เยอะ เยอะไปละ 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 มาแล้ว บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว ครับ ใครไปนอนก็ฝันดีนะฮะ เดี๋ยวคนที่ดูสดอยู่นะฮะ เคลียร์ดิ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ไม่เคลียร์ก็ปัญหาสิพี่ ไหนวะฮีโร่อยู่ เออ เคลียร์ เคลียร์ล็อกเก็ตก่อน อู้ได้ ได้สีทองมาด้วยเว้ย เออ เออ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอาลูกมึงออกมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ตาย กูตาย continue อีกทีอ่ะ ผมว่าได้อยู่ ไม่กลัว ไม่กลัว เออ เออ อมตะได้เว้ย กูใช้แต้มไปสี่เนี่ย แต้มมันเอาไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า หรือว่าได้แค่อย่างนี้อยู่แล้ว ไม่แน่ใจเลย ผมอาจจะกำลังผ่านสิ่งที่มีค่าต่อชีวิตไปก็ได้ โอ้เจ็บเจ็บ เดี๋ยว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  เออ ตาย กูยังไม่ตาย เกือบตาย ได้อยู่ แหม แคทแอนโกครับ ดาวสุดท้ายนะสำหรับคลิปนี้นะ โอ้ ต้องใช้ Flying Type Move ครับ แต่ผมไม่มีไง Flying Type ไม่ได้เอามา อ๋อเออ ไฟมันชนะ Ground นี่หว่า ลืมคิดถึงไฟ Flying ไปเลยฮะ เนี่ยแย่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  ชึบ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  โอเคนะครับผม เอาละ ก็จบไปใน part หนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวสำหรับคนเล่นสดนะ เดี๋ยวผมจะเล่น part ต่อไปเป็น part สุดท้ายก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เอาละครับ ขอบคุณทุกคนในที่มาดูย้อนหลังมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ